อยู่ตรงที่นอนนี้นะโอ้ที่นอนสวยเลยเห็นไหมคะ
อืม
เนี่ยที่นอนหนูนะ
โอ
แล้วก็ให้น้องอยู่บนที่นอน
้ รู้เรื่องรักษามา
<laughs>
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอแสนปิตินะคะปอทำธุรกิจเกี่ยวกับศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยหลอดเลือดสมองค่ะเป็นศูนย์ที่ทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งในช่วง 3-6 เดือนแรกนะคะวันนี้นะคะเรามีสมาชิกใหม่ของบ้านแสนปิติค่ะเป็น caregiver นะคะน่ารักมากเลยเป้าหมายก็คือเราอยากจะให้เขาเป็น service dog หรือ dog therapy เพื่อให้บำบัดคนไข้เพราะว่าในกลุ่มผู้ป่วยหลอดเลือดสมองอะค่ะจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเรียกว่า post stroke post stroke เนี่ยเขาจะมีภาวะเครียดมากแต่ว่าบางครั้งญาติหรือว่าคนที่ดูแลก็จะไม่สามารถที่จะ เข้าถึงได้นะการที่มีสุนัขหรือว่า สิ่งมีชีวิตที่มีความ innocent แบบนี้นะคะก็คือจะทำให้คนไข้อะสามารถที่จะมีความสุขแล้วก็เข้าถึงคนได้ค่ะแต่ว่าเพิ่งได้มาไม่ถึง10วันเลยค่ะการที่จะฝึกให้เขาเป็น Service Dog หรือว่าเข้าใจถึงอารมณ์ของคนไข้เนี่ยมันก็จะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะคะที่จะต้องพาเขามาที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าจะค่อนข้างซนนะคะตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนศูนย์ฝึกสุนัขบ้านชัยพักนะคะคือจะมีอาจารย์นะคะที่เขามีความเชี่ยวชาญในการสอนสุนัขบำบัดในตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อที่จะปั้นให้น้องกลายเป็น caregiver ที่ดูแลอารมณ์แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของคนไข้แล้วก็เยียวยาคนไข้ได้ค่ะไปกันครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ขออนุญาตฝากนะฝากเนื้อฝากตัวหนึ่งตัวนะฮะ
<laughs> ยินดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะให้อาจารย์นะคะมาประเมินว่าน้องมีความพร้อมที่จะมาเรียนหรือยังใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วปอมีความรู้เกี่ยวกับการฝึกสุนัขน้อยมากเลยค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยไหมคะว่าขั้นตอนในการที่จะมาเรียนคอร์สหรือว่ามาฝึกสุนัขอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างต้องประเมินก่อนไหมหรือว่าต้องทำยังไงอะค่ะ
โดยปกติเลยเนี่ยก็ควรที่จะมีการประเมินน้องก่อนนะครับคราวนี้น้องน้องชื่อ
ค่ะ รักษาค่ะ
น้องรักษานะชื่อดีเชียว น้องรักษาเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนเนี้ยด้วยวัยของน้องเนี่ยผมว่า baby จัดอยู่ว่า baby เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยผมว่าคงจะยังไม่ได้ประเมินอะไรกับน้องมากมายนัก
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่อยากจะแนะนำว่าวิธีการเลี้ยงดูวิธีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันของน้องให้น้องรู้จักใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าสุนัขทั่วไปเวลาที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้จากพ่อแม่แล้วก็จินตนาการของตัวเอง
อืม
แต่ถ้าสมมุติในกรณีที่น้องสุนัขที่เราได้มาเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำอะไรกับเขาอย่างเนี้ย
ค่ะ
เราถึงจะมาดีไซน์ว่าเราควรจะสอนอะไรอย่างไร
อืมค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกันไหมคะเพราะว่าเข้าใจเลยค่ะเพราะว่ารักษาเนี่ยต่อให้ตัวเล็กขนาดนี้นะเพราะว่าหนัก
ครับ
5-6 โลเลยนะคุณครูน่าจะเมื่อยเดี๋ยวเรานั่งได้เลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ สมมุตินะคะคุณครูถ้าเกิดสมมติว่าอย่างปอเนี่ยได้สุนัขเนี่ยมา10 วันเองเนี่ยยังไม่ได้รู้นิสัยเขาแล้วจะเริ่มต้นที่จะเลี้ยงดูเขาให้เป็นสุนัขที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ในขณะที่บอกว่าเพิ่งได้มา10 วันเนี่ยถามก่อนใน10 วันเนี้ยน้องมีพฤติกรรมอะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าแหมมันไม่เหมาะสมเลยมันไม่โดนใจเราเลย
อ่าก็สำคัญเลยนะคะเวลาที่เขาโมโหเขาจะชอบไปฉี่ในที่ที่เราไม่ให้ไปเช่นเข้าไปฉี่ในห้องนอนเข้าไปฉี่ในห้องแต่งตัวทั้งที่ปกติเขาฉี่บนแพดนะแต่ถ้าเกิดเราเคยดุเขาครั้งหนึ่งว่าห้ามเข้าห้องนี้นะเขาเดินเข้าไปเลยแล้วฉี่ แบบเนี้ยคือเอาชนะมาก แบบเนี้ยฮะน่าจะเป็นทุกตัวเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่เหรอ
ไม่ครับไม่ทุกตัวตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมเฉพาะตัว
เอา
<laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองว่าน้องน้องเหมือนน้องแกล้งอาจจะดุเขาหรือทำโทษเขาอย่างไม่ถูกวิธีนัก
อืม
บางทีการแสดงของเขาการกระทำของเขาอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง
อืม
ครับเขาไม่เข้าใจ
อืม
เราไปดุเขาก็เลยกลายเป็นว่าเหนื่อยเปล่าเบื้องต้นเลยเวลาที่เราจะสอนเขาเนี่ยควรที่จะศึกษาก่อนว่าน้องมีเป็นสุนัขที่มีนิสัยส่วนตัวอย่างไร
อืม
มีนิสัยเฉพาะตัวอย่างไรสุนัขบางทีถ้าเปรียบเสมือนกับคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่คุยกันคนละภาษา
อืม
เราพูดให้ตายเขาก็ฟังไม่เข้าใจ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีภาษากายก็เป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสารด้วยใจที่เรารักเวลาที่เราทำผิด
อืม
หืมทำไมถึงทำอย่างนี้นะฮะรู้ไหมว่ามันไม่ดีแต่น้ำเสียงเราอะมันออกเป็นเล่น
อ๋ออ่อนหวานกันไป
ใช่ครับสุนัขก็เลย ไม่ดีเหรออุ้ยแต่น้ำเสียงแม่เนี่ยชอบนะ
เออก็เลยทำเลย
งั้นหนูทำต่อ <laughs> อะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าได้สุนัขมาขอให้ดีไซน์ก่อนว่าเราต้องการจะเลี้ยงเขาแบบไหนเพื่ออะไร
อ๋ อ อืม
แล้วเราก็เรียนรู้ธรรมชาติเขาเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงเขาตั้งแต่วันแรกเราก็คิดเลยว่าเราอยากจะให้เขากินอาหาร
อืม
เวลาไหนเล่นอย่างไรขับถ่ายที่ไหน
อืม
นอนที่ไหน
อืมแล้วจะทำยังไงดีคะถ้าเกิดจะให้เขาแบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่แบบในกรอบของเราอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้แบบเราจะได้ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเราจะพาเขาเข้ากรงเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างแรกอะไรครับเรากำลังเล่นกับเขาสนุกสนุกใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นเราอย่าเพิ่งรีบเอาเขาเข้ากรง
อืม
เล่นเสร็จแล้วเราพักอ่ะมานั่งพักกันคราวนี้นั่งพักืแทนที่จะมานั่งที่ตักเรามีกรงมีคอกให้เขามีที่นอนให้เขาเราก็
อ ม
มา อยู่ตรงที่นอนนี้นะโอ้ที่นอนสวยเลยเห็นไหมคะ
อืม อ
เนี่ยที่นือนหนูนะ
ม โอ
แล้วก็ให้น้องอยู่บนที่นอน
้ รู้เรื่อง
จากนั้น เรายังนั่งเล่นกับเขาลูบเขาสบายสบาย
อืม อืม
น้องจะรู้สึกว่าอ๋อนี่คือที่พักผ่อนไง
อืมอืม
เราก็สังเกตว่าน้องอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย
อืม
จากนั้นเราเดินจากเลย
อืม
พอเดินจากไปน้องก็จะรู้สึกว่าไอ้มันฉันพักผ่อนต่อ
อืม
ครับ
พักจริงพักจริงๆครับท่าน
น้องก็จะอยู่ของนั้นของน้องได้
อืม
โดยที่ไม่สร้างปัญหาบางครั้งเรา ไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจธรรมชาติเขาดีพอเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะอะไรกับเขาแต่ถ้าเราเข้าใจ
อืม
เราก็จะค่อยๆหาวิธีที่เหมาะสมได้
อืม
ครับ จริงๆแล้วเรื่องอายุยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับหนึ่งอยากให้หลังจากที่เจ้าของได้มาเนี่ยนะครับเจ้าของ เลี้ยงดูก่อน ให้น้อง
อืม
รู้จักและจดจำเจ้าของนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือเราเองเนี่ยเราสอนเขาจะถ้าเขารู้สึกดีกับเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราคือบ้านที่สอง
อืม
แต่บ้านที่หนึ่งเนี่ยยังเป็นเจ้าของ
การฝึกสุนัขที่แบบเป็น basic กับฝึกให้เขาเป็นสุนัขสำหรับบำบัดหรือรักษาคนป่วยอะค่ะมันมีการฝึกที่ต่างกันไหมคะ
แตกต่างครับเพียงแต่ว่าในช่วงเบื้องต้นเนี่ยจะใกล้เคียงกันผมเองผมเน้นที่จะ
อืม
สอนน้องให้น้องรู้จักการสื่อสารกับเจ้าของก่อนนะครับให้เจ้าของกับสุนัขจูนคลื่นเดียวกัน
อืม ก็คือให้เขารู้เรื่องรู้จักเราก่อนเรารู้จักเขาเขารู้จักเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ สอนแบบทั่วไปกับสอนแบบสุนัขบำบัดถ้าเปรียบกับของคนเนี่ยก็คือการเรียนพื้นฐานเรียนระดับต้นก่อน
สุนัขบำบัด ค่ะ
แล้วจากนั้นค่อยไปแยกเป็นวิชาชีพว่าเราอยากจะให้น้องทำอะไรเราก็จะไปสายนั้น
อืม
ครับอารมณ์
ขออนุญาตถามต่อนะคะสุนัขแต่ละสายพันธุ์เนาะมีความสามารถในการฝึกที่ต่างกันไหมคะแบบมีความฉลาดที่ต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยแตกต่างครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยมันมีส่วนแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทักษะของผู้ฝึกแล้วก็พื้นฐานการเลี้ยงตั้งแต่แรกก่อนที่จะนำฝึก
ค่ะ อืม สมมติปอต้องการที่จะฝึกน้องอะฮะให้เป็น caregiver ในอนาคตแบบเนี้ยค่ะเราต้องใช้เวลาในการฝึกนานไหมคะเป็นปี2ปีเลยไหมคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับมันมีหลายระดับขั้น
อืม
นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของต้องการมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืมก็คือฝึกไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสุนัขที่จะสามารถทำงานได้ต้องเป็นสุนัขนิสัยดีแล้วก็ควรมีความสุภาพมีความสามารถอะไรพิเศษที่ให้เป็นเสน่ห์กับตัวเขาเพื่อดึงดูดใจคน
อืม อืม
นะครับอันนั้นคือหลักๆที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมถ้าเราเปลี่ยนนิดนึงรู้จักสงบอยู่ในกรอบได้แล้วพอถึงเวลาเรามีวิธีการเล่นกับเขาอย่างเช่นให้เขาเล่นจานร่อน
อืม
นะครับให้เขาเล่นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า dog agility
อืมแบบอย่างเงี้ยที่
คือ ใช่ครับวิ่งซิกแซกเราย่อล่อนจานไปแล้วเขาควบตัวเองไปคาบถามว่านั่นเป็นเสน่ห์ไหม
อืม
โอ้โหถ้าเราไปปิดกั้นหมดเลยนี่เสน่ห์หายเลย
อืมเสน่ห์ของโกลเด้นคืออะไรคะอาจารย์
โอ้โหจริงๆแล้วต้องบอกว่าโกลเด้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นสุนัขที่มีความหลากหลายมากแล้วก็จุดเด่นๆสามารถพิเศษเลยเนี่ยผมว่ากิจกรรมทางน้ำวิธีการคาบของ
อ่าเขาเป็น retriever ใช่ไหมฮะ
โกลเด้นเนี่ย ใช่ครับเขามีเทคนิคการคาบที่ต้องบอกว่าเก่งมากแล้วก็คาบได้นุ่ม
ข้ามนุ่มหมายถึงของไม่ชำรุดอย่างเงี้ยเหรอคะเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ ที่จะเล่น
ปากเขาเหี่ยวไหมฮะเหี่ยวไหม
เออไม่ครับแต่ว่าเขาถูกพัฒนามาโดยสายพันธุ์เขาด้วย
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นข้อพิเศษของเขา
เดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะไปลองดูที่เรียนนะคะ ว่าที่เรียนเป็นยังไงบ้าง มีพื้นที่ที่วิ่ง เมื่อกี้ปอแอบเห็นมี treadmill ด้วยค่ะลู่ปั่นสำหรับสุนัขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโอเค
ดีครับดีมากมากดีดีเก่งมากสำรวจสำรวจสำรวจอันนั้นไงเห็นไหมกำลังจะพาไปทางนู้นดีมากดีมาก โอเค ก่อนที่เราจะทำการฝึกสอนเราควรจะให้เขาสร้างความคุ้นเคยกับสถานที่ สุนัขมาใหม่ๆเลยเนี่ยผมจะยังไม่ได้สอนอะไรเราก็จะให้เขาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเองเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เป็นคนที่เขาจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยสุนัขเขาจะรู้ได้เนี่ยก็จากอะไรหนึ่งโทนเสียงที่นุ่ม กับสองคอยลูกคอยกับการสัมผัสน้องเนี่ยจะบอกถึงความอบอุ่น ถ้าเราสัมผัสน้องถูกต้องเนี่ยเขาจะ รู้สึกได้เลยเหมือนเราสอนเด็กเราต้องสร้างความเข้าใจอะฮะแล้วก็ค่อยๆให้เขายอมรับนอกจากอะไรที่น้องเข้าใจแล้วแล้วน้องดื้อน้องทำอันนั้นเราถือว่าผิดอย่างเนี้ยเราก็เริ่มใช้วิธีการที่ดุขึ้นมาอีกหน่อย
รักษาทางนี้ อย่า เศร้าจัง
ถ้ายังลอง บีบอันนี้นิด
รักษามา
<laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ดีฮะดีดี
สับสนนั่งนั่งนั่ง นั่งครับนั่งครับ นั่งครับ ขอมือครับ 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 ขอมือ นั่ง นั่งจำผิดจำเดี๋ยวแป๊บนึงนะนั่นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่หรอก็วันนี้ก็พาน้องรักษานะคะมาดูที่เรียนโอ้โหปอชื่นชอบมากเลยโดยเฉพาะอาจารย์นะคะใจเย็นมากเลยในการดูแลน้องเดี๋ยวครั้งหน้านะคะปอจะพาเพื่อนๆมาดูต่อนะคะว่าหลังจากฝึกแล้วน้องดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะเราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะหรือพี่ๆคอยติดตามว่าน้องรักษาจะมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้คุณครูช่วยฝากโรงเรียนหน่อยนะคะอยากให้ทุกคนมาเรียนกับคุณครูเยอะๆ
อ๋อขอบคุณครับก็ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพัฒน์นะครับอยู่ถนนรามอินทรากม.10 ตรงข้ามกับแฟชั่นไอแลนด์ครับยินดีครับถ้าใครมีปัญหาหรืออยากจะเลี้ยงแล้วก็ต้องการคำแนะนำว่าจะซื้ออย่างไรเลี้ยงอย่างไรก็ปรึกษาได้ครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะครูเดี๋ยวอันนี้ปอต้องขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะจะต้องพาน้องไปเคลียร์ค่าหน่วยกิตค่าเล่าเรียนรวมถึงเสื้อผ้าด้วยค่ะยังไงนะคะถ้าเกิดน้องเป็นสุนัขบำบัดเมื่อไหร่ปอจะพามาอัปเดตต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> อย่า
ดื้อได้ไหม ไปหนัก เธอ เป็นดารานะเธอบอกก่อน